นวัตกรรมต่างๆในโลกนี่เกิดขึ้นตลอดเวลาจริงๆนะครับ วันนี้ผมพบกับนวัตกรรมในเครื่องดูดฝุ่น จบทุกข้อจำกัดของการทำความสะอาดที่ยากเย็นเป็นมาแบบเดิม คุณผู้ชมจำได้นะ จะดูดใต้เฟอร์นิเจอร์ก็ต้องก้มๆเงยๆ แถมมีอุปกรณ์ต่อกันหลากหลายชิ้น แล้วก็ทำความสะอาดทีก็ต้องดูดรอบหนึ่ง ถูอีกรอบหนึ่ง แต่วันนี้ครับจบได้ในชิ้นชิ้นเดียวแล้ว นี่คือ Tefal X-Force Flex สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ Aqua Series ในเลขรุ่น ที วาย เก้าแปดเก้าศูนย์ โอ้เครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับ นี่มาพร้อมกับการถูพื้นได้ในครั้งครั้งเดียวกับการดูดไปเลย งอก็ได้ช่วยให้การทำความสะอาดบ้านเร็วกว่าเดิม ง่ายกว่าเดิม แล้วก็สะดวกสบายกว่าเดิม จะมากกว่าขนาดไหนวันนี้ผมหนุ่ยพงศ์สุข แบไต๋ให้รู้ครับ วู้ฮ่าคุณผู้ชมครับ Tefal X-Force Flex สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ Aqua Series ในรุ่น ที วาย เก้าแปดเก้าศูนย์ ผมย้ำบ่อยหน่อยนะ อยากให้คุณผู้ชมจำได้ ใช้มอเตอร์ขนาดนี้เลยฮะ ยี่สิบห้าจุดสอง โวลต์นะครับ ก็ให้พลังดูดได้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยเป็น แอร์วัตต์ หนึ่งร้อยสามสิบ แอร์วัตต์นะครับ น้ำหนักทั้งหมดนะครับก็คือ สาม กิโลกรัม หมายถึงว่าประกอบกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องนี้ หนึ่งจุดเจ็ด กิโล ส่วนตัวท่อตัวหัวดูดนี้ หนึ่งจุดสาม กิโล ส่วนตัวถังเก็บฝุ่นนะครับ ขนาด ศูนย์จุดเก้า ลิตร โอ้โห เบามากๆเลย ที่ว่าสามารถทำความสะอาดทั่วถึงได้มากกว่า แล้วก็เข้าถึงซอกมุมได้อย่างดีเยี่ยมเนี่ย ก็เพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นของ Tefal งอได้ครับ อ่า นี่คุณผู้ชมดู พลิกมาปุ๊บ ห้า สี่ สาม ฟับ ห้า งอได้ด้วย Flex Technology นะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์การออกแบบที่น่าสนใจมากๆเลย นี่คุณผู้ชมดูนะ สามารถงอแบบนี้ หน้าจอนะครับ การแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลนะครับ อยู่ในนี้เลย แสดงโหมดการทำงานนะ ผมกดให้ดูก่อน นี่ นี่ โอ้โห สามระดับนะครับ บูสต์แบบรุนแรงมากเลยคุณผู้ชม แล้วก็ไม่ต้องกดแช่ด้วยนะ แต่ถ้าเรากดปุ่มรูปแบตเตอรี่นี่ โชว์พลังงานแบตที่ยังเหลืออยู่นะครับ ต้องบอกว่าการใช้งานแบตเตอรี่นี่ ถ้าเกิดว่าถือเครื่องเปล่านะ หมายความว่าไม่ต้องต่ออะไรเลยเนี่ย สี่สิบห้า นาทียาวๆ ในโหมด Eco แต่แน่นอนนะครับ เมื่อมีการต่อกับอุปกรณ์อื่นที่หัวมีมอเตอร์ อันนี้ก็จะทำให้แบตเตอรี่การใช้งานเนี่ยลดลงนะครับ ซึ่งถ้าจะถามหาการชาร์จแบตเต็มนะ ก็แน่นอนละ สาม ชั่วโมง นี่วิธีการเป็นอย่างนี้ฮะ ก็คือจะมีแท่นนะครับ แท่นนี้ก็จะติดกับผนังเราไปเลยนะครับ เสียบปลั๊กค้างไว้ แล้วก็เอาตัวแท่นเนี่ยเข้าไปเสียบ นี่ เสียบค้างไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้เลยฟึบก็เกิดการชาร์จใช่ไหมครับ หรือถ้าไม่อยากจะติดผนังนี่ คุณสามารถจะถอดแบตอย่างนี้ กด eject ออกมา ฟับ นี่ได้แบตฐานนี่ออกมานะครับ แล้วคุณก็เอาอะแดปเตอร์ซึ่งเขาให้มาด้วยโดยตรงเนี่ย สามารถจะเสียบได้จากตรงนี้ อืม สะดวกมาก ๆ เลยชอบ เอาละวันนี้เราจะรีวิวกันด้วยการทดสอบกันไปเลย ทดสอบด้วยการเซตด่านขึ้นมาทดสอบ ห้า ด่านกับ ห้า หัวของ Tefal X-Force Flex สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ Aqua Series นะครับ ดูซิว่าจะเอาอยู่ไหมนี่กระบวนการนี่เสียบเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วดังแกร็บเลยนะแกร็บพร้อมแล้ว ลุยกันเลย วู้ด่านที่หนึ่งอุ๊ย กาแฟหกแหมหกหมดเลยนะครับ ผู้ชมครับ ถ้าเกิดเป็นกรณีวัตถุมีสีนะครับ มีรสมีกลิ่นต่างๆ นี่ผมแนะนำนี่เราจะทดสอบด้วยการใช้งานโหดๆเลยกับ Aqua Head ผู้ชมดูหัวม็อบนี่สิครับ นี่เป็นหัวที่ทำหน้าที่ได้ทั้งดูด แล้วก็ซับนะครับ ความสกปรกด้วยการถูในรอบเดียวกันเลย นี่สังเกตดูนะ มีผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ แล้วก็มีท่อดูดเนี่ยสองเส้นเลยนะ บนล่างนะครับ พลังดูดดีเยี่ยม ในขณะเดียวกันผ้าไมโครไฟเบอร์นี้ Tefal เขาใจป้ำเขาให้มา สองผืนเลย คุณจะได้สลับสับเปลี่ยนกันได้เวลาใช้งาน ตัวขนาดของผ้านี้ค่อนข้างใหญ่กว่าเทคโนโลยีเดียวกันของเจ้าอื่นนะครับที่มีในท้องตลาด เอาเป็นว่าตัวลักษณะผ้านี้เนี่ยแน่นอนละมันจะต้องมีการใส่น้ำใช่ไหมชื่อว่า Aqua Head ฉะนั้นต้องมีน้ำมาด้วยนะครับเขาก็จะให้เราใส่น้ำเนี่ยเข้าไป แล้วก็เปิดปิดได้นะ คุณจะถูพื้นแบบที่ไม่ใช้น้ำเขาก็ไม่ว่าอะไร มีปุ่มนะครับกำกับการทำงานอยู่นี่นะครับอ่าผมเอาน้ำใส่เข้าไปแล้วนะปิดไว้ฟับนี่นะครับนี่สนิทเลยนะครับ เสร็จแล้วปุ่มทางด้านซ้ายมือนี้นะครับก็จะเห็นเลยว่าคุณจะปิดน้ำหรือจะเปิดน้ำออกมาด้วยนี่เขาทำป๊อปแปะมาแข็งแรงเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ใช้มือทำเขาให้ใช้เท้ากดเลยอ่าผมใส่มีน้ำไปด้วย เราทำการประกอบนะครับง่ายๆเลย นี่ Tefal X-Force Flex นี่เรียบร้อยเลยนะครับ ผมจะเริ่มตรงนี้อ่าผมเริ่มเลยนะ แบบมีน้ำนะ เอาน้ำออกมาด้วยเลยนี่ ดูดไปโอ้โหรอบเดียว เฮ้ย รอบเดียวนี่ กาแฟมีสีนะครับ แต่แน่นอนว่ามีน้ำเราก็ทำความสะอาดได้ด้วยนี่ ดูดไปครับดูดไปไม่ได้ยากเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ออกมาปุ๊บปึ๊บนี่นี่นี่ทำความสะอาดฟ้าบนี่คุณผู้ชมมองออกไหมว่าผมไม่ใช่เป็นคนทำความสะอาดอะคุณผู้ชมมองออกไหมว่าผมไม่ใช่ไม่ใช่คนทำความสะอาดนะนี่ max ไปเลย Ultra Boost ไปเลยนี่มาเรียบร้อยโอ้ชอบใจมากชอบใจมากคุณดูสินี่ป๊าบไม่มีอะไรยากเลยนี่ป๊าบนี่ไม่ต้องออกแรงเยอะด้วยนะฮะไม่ต้องออกแรงเยอะมากนี่เรียบร้อยจบ Aqua Head เฮ้ยชอบอะสุดยอดนี่น้ำออกมามันก็ทำความสะอาดใช่ไหมบริเวณที่มีสีใช่ไหมมีกลิ่นต่างๆนี่ตัวถูนี่ไปพร้อมกันเลยผมว่าผลงานของผมน่าจะทำได้ดีนะฮะจบเรียบร้อยกดอีกทีนึงผ่านตุ้งนุงตุ้งนุงวู้ด่านที่สองแป้งเลยวู้มันคือแป้ง <laughs> คุณผู้ชมครับ ผมจะทำการเรียกว่าพ่นแป้งด้วยความสะใจของผมนะครับ ด่านนี้เราต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้เลย Active Motorized Brush หัวเดียวทำความสะอาดได้ทุกพื้น โอ้โห ผ่านแรงการดูด สาม ระดับนะครับ นี่ก็คือ Eco ธรรมดาใช่ไหมก็พื้นผิวทั่วไป แล้วก็มี Max นะครับ Max นี่คุณไปดูดพรมก็ได้ หรือถ้าติดแบบเยอะหน่อย คุณใช้ตัว Boost ไปเลย โอ้โห คุณผู้ชมดู โอ้โห คุณผู้ชมดู นี่ฮะ สุดจริงฮะ สุดจริง โอ้โห นี่เอี่ยมมากๆนะครับ อะไรที่ฝังรากลึกนะครับ เช่นเศษขนมนะครับ คุณก็สามารถกด Boost ได้ นี่เห็นไหม แน่นอนแหละว่า Tefal นี่มี Flex Technology ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยในเชิงการใช้งานนะครับ คุณอยากจะให้เข้าใต้เก้าอี้นี้ คุณกดหนึ่งทีพัวนี่ฮะ สามารถลงไปได้เลย นี่ดูนี่ ไปแบบนี้เลย ในขณะที่คุณกำลังทำความสะอาดอยู่ แล้วคุณค้นพบว่ามีตรงนู้นฉันอยากจะไปต่อ แต่หัวนี้อาจจะไม่จำเป็นแล้ว คุณก็ดึงตรงนี้ออกได้พัวนี่นะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติในการตั้งตรง เรียกว่า Self Stand Tube นะครับ คือตัวท่อมันจะยืนเองได้ ผมให้ดูก่อนปกติแบบนี้ใช่ไหม นี่เป็นแบบนี้ แต่สามารถจะผลักกึ๊บ แก๊บ แล้ววาง แล้วคุณก็ไปใช้งานนะครับ ตัวดูดไร้สายนี้ที่อื่นนะครับ ตัวมันเองเนี่ยมีแปรงนะครับ เรียกว่า built-in easy brush นะ brush ก็คือแปรงง่ายๆ ที่ติดกับตัวมันมาแล้ว ไม่ต้องถอดเคลื่อนออกเลยนะครับ ขนแปรงนุ่มเชียว สามารถเอาไปดูดในพื้นผิวอื่นๆได้เต็มที่ เห็นตรงไหนไม่สะดวก เอ้า ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย นี่ ไปอย่างนี้เลย นี่ นี่เป็นยังไงครับ เรียบร้อยดี ส่วนตรงนี้ผมต้องบอกตรงๆว่าด้วยความที่แป้งนะครับ ลงไปตาม texture ลายต่างๆของตัวพื้นด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมต้องกลับไปใช้หัวแปรงแรกแล้วล่ะ Aqua Head เป็นน้ำนะครับ ใช้ถูไปพร้อมกับการดูดเลย เพราะว่ามันคือแป้ง ด่านที่สาม ขนสัตว์ คุณผู้ชมที่เลี้ยงสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวแน่นอนแหละครับ บนโซฟาสุดรักของคุณ สุนัขแสนรัก แมวแสนรักก็จะต้องมาเกลือกกลิ้งนะครับ แล้วก็ทิ้งรอยขนต่างๆไว้ แหม แต่จะบอกว่าถ้าสถานการณ์จริงขนแมวขนหมาคุณหลุดเยอะขนาดนี้ ผมว่าพาหาสัตวแพทย์เถอะ <laughs> ทั้งนี้นะครับ เหตุการณ์นี้อาจเกิดขึ้นได้ เราจะต้องใช้อุปกรณ์เพื่อด่านสามนี้ นั่นก็คือ Mini Electro Brush หัวแปรงมอเตอร์ขนาดเล็กนะครับ นี่ ฉะนั้นการใช้งานง่ายๆเลยคุณผู้ชมครับ สามารถจะดูดได้หมดนะ จะเป็นผมเราก็ได้นะครับ ขนสัตว์ ขนหมา ขนแมว บนนี่ลักษณะที่เป็นโซฟาดูนะ ไปเลยผมว่า โอ้โห ขึ้น ขึ้นสุดๆ นี่ขนาด Eco นะ Eco Mode นะ ไม่ได้กดแรงเร็วกว่าเดิมเลยนะ นี่อ่ะเราลอง Max หน่อย มากหน่อย โอ้โห คราวนี้เร็วเลยฮะทีนี้ อือหือ สบายมาก สบายมาก ไหนขอเป็นนี่เลย Boost เลย โอ้โห Boost นี่สบาย คุณผู้ชมดูสิ ผมผ่านแค่ สองทีเอง นะ ต่อจุดนี่สองทีปุ๊บ อ้าว หมด เรียบร้อย หมดจดฮะ จบ จบเลย เอานี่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 โอ้โห จบเรียบร้อย อะไรจะใช้ง่ายขนาดนี้ ไหนดูซิมันทำงานยังไง นี่กดล็อกนี้ปุ๊บ ดึงเอาก้านออกมา แค่นี้เลย คุณผู้ชมครับ โอ้ คือมันม้วนทุกสิ่งอย่างไว้ตรงนี้เลย แล้วเวลาที่คุณจะทำความสะอาดนะครับ คุณก็แค่นี่ดึงลูดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนี่นะฮะ แต่ของจริงไปล้างมือด้วยนะครับ นี่แล้วก็ทิ้งลงไปใช่ไหมครับ ก็ถือว่าทำงานง่ายมากๆเลยนะครับ โอ้โห ดูดีจัง แล้วก็ด้านหน้ามีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะ เป็นแถบแสงยิงไปนำทางในที่มืดด้วยนะครับ แหม สุดยอดไปเลย วู้ ด่านสามผ่าน ด่านที่สี่ ไหนล่ะ ยังไม่เห็นความสกปรกเลย <laughs> คุณผู้ชมดูหัวก่อน นี่ชื่อว่า Crevice Tools นะครับ เครื่องมือที่ตรงตามความหมายของมัน Crevice เนี่ยแปลว่ารอยแยก ฉะนั้นแน่นอนครับ ซอกซอนก็ไปในช่องหลืบต่างๆนะครับ นี่ดูเหมือนโซฟาก็เรียบร้อยดี แต่คุณผู้ชมดูนะ กดลงไปปุ๊บ นี่ วูบเอ้ย เจอจริงๆ โอ้โห นี่ครับ ออกมาเต็มไปหมดเลยฮะคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะ หลายๆ ครั้งหลายๆ กรณีนะครับ เวลาที่เราไม่ได้เอาอุปกรณ์เนี่ยลงไปเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรอยู่ นี่คุณผู้ชมดูเปิดหนักเลย นี่ โอ้โห ขึ้นมาเต็มไปหมด อือหือ อือหือ ซอกซอนครบเลยนะฮะ เอาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้าง นี่ นี่ โอ้ ออกมาเต็มไปหมด อือหือ คุณผู้ชมดูสิ ใครจะคิดนะว่าโซฟาที่ดูเรียบร้อยดีแต่แท้จริงแล้วเนี่ยในซอกหลืบนะครับ ยังมีความสกปรกอยู่ตั้งมากมาย โอ้โห ดีเหลือเกินนะ มี Crevice Tools แบบนี้นะครับ ช่วยเหลือเราได้เต็มไปหมดเลย โห เป็นยังไงล่ะความสกปรก อ้าว ต้องดูดใหม่แล้วเนี่ย โอเค ดูดใหม่ อ้าว ด่านสี่ผ่าน ด่านที่ห้า คุณผู้ชม เวลาคุณนั่งในโซฟานะ แล้วคุณอาจจะกินขนมจุบจิบจุบจิบ แล้วมันอาจจะมีเศษอะไรหล่นลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย แบบเป็นคนกินทิ้งกินขว้างอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย คุณผู้ชมครับ นี่เราสามารถใช้โซฟาบรัชด้ามนี้ตรงๆเลยนะครับ การทำงานดูเหมือนไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็คือมีช่องแล้วก็ดูดเข้าไป แต่คุณผู้ชมดูประสิทธิภาพนะ นี่ ผมจะเปิดเลย อ้าว เบอร์หนึ่งก่อนเลย วู้ eco โอ้โห แค่ eco นี่ก็สบายละ นี่ eco นี่ก็สบายละ นี่นะ อ้าว เทอร์โบไปเลย boost นี่ครับ boost boost อ่ะ boost กดค้าง นี่ จะได้ไม่ต้องตกไปในซอกไง นี่ จะได้ไม่ต้องตกไปในซอก ดึงเลย วืบ วืบ โอ้โห บางชิ้นนะ ก็ใหญ่นะ เศษอาหารอะไรต่างๆ นี่ดูดไปเลยบนโซฟา ผู้ชมดูความเร็วในการดูดสิ นี่ นี่ หมดไหม หมดไหม หมด นี่ ทำไมจะไม่หมดล่ะ นี่ โซฟาบัตรเรียบร้อยเลย นี่ หมุนติ้วเลยคุณผู้ชม และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคิดว่าในซอกต้องเอาออกด้วย นี่ อย่าลืมว่ายังมี Crevice Tool ใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยดึงออกพัวนี่ เปลี่ยนก็ได้ฉับไวนะครับ แล้วก็เข้าไปในช่องเลย นี่ ดูสิ ดีจะตาย วูบนี่ วูบ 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 หมด เรียบร้อย หมดจดจริงๆ นี่ผมไม่ได้มาเล่นๆนะนี่ผมมาจริงๆนี่คุณผู้ชมดูออกใช่ไหมว่าผมเป็นคนไม่ได้ทำความสะอาดเองเนี่ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมรู้สึกง่ายมากๆนะครับนี่คุณผู้ชมครับโซฟาบรัชนะครับยังสามารถไปยืดระยะนะครับในการที่จะไปทำความสะอาดผ้าม่านสูงๆได้ด้วยง่ายๆอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งจุดฟึบ ปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บ จบด่านห้าผ่านหลังจากดูดฝุ่นแล้วเราก็แค่ถอดตัวเก็บฝุ่นไปทิ้งครับรวมถึงตัวกรองสามารถล้างทำความสะอาดได้ด้วยนะครับอันนี้แนะนำว่าควรเอาออกมาล้างทุกๆสัปดาห์เลยอย่าเก็บไว้นานและอย่าลืมตากให้แห้งด้วยสักหนึ่งแดดนะครับก่อนนำกลับมาใช้ใหม่ ฮ่าฮ่า ผ่านด่านทดสอบโหดๆได้อย่างสบายเลยนะครับ Tefal X-Force Flex งานนี้ครับรีวิวแบไต๋ต้องให้ข้อสังเกตคุณผู้ชมด้วยถึงแม้ว่าท่อดูดนี้จะงอได้นี่งอได้โดยง่ายด้วยนะครับด้วย Flex Technology ใช่ไหมครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นการงอเพียงทิศทางเดียวนะครับไม่ได้งอซ้ายขวาได้ก็คืองอหน้าแบบนี้แล้วคุณผู้ชมก็ใช้ในการที่จะเข้าไปซอกซอนนะที่อยู่ด้านใต้ออกไปส่วนมอเตอร์ดูดด้านหน้านะครับเนื่องด้วยมีระบบไฟไปเลี้ยงมอเตอร์เนี่ยติดไฟ แอล อี ดี มาให้เลยที่เวลาเข้าไปใต้เนี่ยเราจะมีไฟส่องให้เห็นฝุ่นด้วยแต่ทั้งนี้อย่าลืมสิครับว่าตัวนี้เรามี Flex Technology มาแล้วฉะนั้นเนี่ยการที่เราไม่ต้องก้มลงไปดูก็แปลว่าไฟ แอล อี ดี ที่อุตส่าห์บรรจงติดมาให้อาจจะไม่ได้ใช้อ้าว ขอบคุณที่อุตส่าห์คิดเผื่อมีดีกว่าไม่มีเหลือดีกว่าขาดนะ รีวิวดีๆต้องมี Tefal ครับเลือกวางจำหน่าย Tefal X-Force Flex สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ Aqua Series ในเลขรุ่นย้ำอีกที ที วาย เก้าแปดเก้าศูนย์ ที่ราคาพิเศษไปเลย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถ้วนๆจากปกตินี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็รับประกันให้ สอง ปี แถมยังมีต่อที่ สอง นะรับทันทีเครื่องฟอกอากาศในรุ่น พี ที สองห้าสามศูนย์ หน้าตาแบบนี้เลยมูลค่า ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ของแถมนี้มีจำนวนจำกัดแล้วก็มีการจำกัดระยะเวลาด้วยนะครับไม่แน่ใจคุณผู้ชมจะดูคลิปนี้วันไหนแต่เรื่องนี้เฉพาะ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน หกห้า นี้เท่านั้นนะครับทั้งนี้นะครับคุณสามารถจะซื้อสินค้าของ Tefal ได้ที่ห้างสรรพสินค้า Central Robinson รวมถึง Central Online และก็ช่องทางออนไลน์อื่นๆของ Central นะครับจัดให้แบบ Omni Channel เลยทีเดียวอย่าปล่อยให้เรื่องการทำความสะอาดบ้านมีขีดจำกัดนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มีตัวช่วยแล้วมีนวัตกรรมดีๆมาช่วยทำความสะอาดให้ง่ายขึ้นงานเสร็จไวยิ่งกว่าด้วย Tefal X-Force Flex สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ Aqua Series ในรุ่น ที วาย เก้าแปดเก้าศูนย์ ตัวนี้เลย เซตนี้จัดไปเต็มๆ ห้าหัว วู้งอได้ด้วย โอ้โห